คนไข้ประเภทแรกก็คือคนไข้ที่มีขมับค่อนข้างตอบโดยปกติแล้วเนี่ยกะโหลกคนเราเนี่ยบริเวณขมับเนี่ยมันจะเป็นรอยเว้าอยู่แล้วพออายุมากขึ้นปุ๊บไขมันลดลงปุ๊บมันก็เลยทำให้บริเวณขมับเนี่ยมันดูเล็กลงไปแล้วก็ตอบลงไปส่วนในกลุ่มที่2ก็คือคนไข้ที่ต้องการยกหน้าคนไข้ประเภทนี้เนี่ยเราสามารถฉีดบริเวณขมับเพื่อให้หน้าเขายกขึ้นได้ ก็มีวิธีฉีดที่ต่างกันนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นการเติมเต็มเนี่ยมักจะฉีดที่บริเวณชั้นที่ตื้นหน่อยในทางแพทย์เขาจะเรียกว่าชั้น interfacial ส่วนการฉีดเพื่อยกหน้าเนี่ยเราจะฉีดในชั้นลึกก็คือชั้นกระดูกนะครับ สมมุติเราต้องการเติมเต็มนะครับเราอาจใช้ตัวที่มีความแข็งระดับกลางหรือว่าระดับสูงก็ได้แต่ถ้าสมมุติเราต้องการฉีดชั้นลึกเราต้องใช้ฟิลเลอร์ที่มีความแข็งระดับแข็งมากเท่านั้น การพักฟื้นเนี่ยจริงๆแทบไม่มีอะไรเลยแต่หลังทำเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการปวดได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์ขมับเนี่ยถ้าเราฉีดชั้นลึกมันจะมีผลต่อกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวอาหารช่วงแรกๆอาจจะมีอาการปวดได้ส่วนถ้าเราฉีดชั้นตื้นช่วงแรกก็อาจจะมีการบวมได้เช่นกันประมาณ 2-3 วันเท่านั้นนะครับอาการก็จะดีขึ้น เอาชนิดฟิลเลอร์มาฉีดเนี่ยไม่ถูกต้องอย่างแรกคือบางทีเอาตัวที่แข็งมากๆมาฉีดชั้นตื้นเราจะไม่สามารถนวด blend ไปกับผิวได้ดีถ้าสมมติเรามาฉีดชั้นตื้นอย่างที่2ก็คือฉีดตื้นเกินไปคือไปฉีดที่ชั้นไขมันเลยมันก็จะเป็นก้อนเป็นคลื่นแล้วบางทีมันก็จะบวมนะครับลักษณะจะเป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดฟิลเลอร์ขมับเป็นก้อนเนี่ยเกิดจากการฉีดชั้นตื้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยคือเราต้องสลายออกอย่างเดียวเราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้ต้องสลายออกก่อนแล้วฉีดใหม่นะครับ